ศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดราชบุรี จัดโครงการบรรพชาสามเณรในวโรกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ที่วัดถ้ำสิงโตทองตำบลปากช่องอำเภอจอมบึง ท่านประดิษฐ์จิตจำนง รองอธิบดีผู้พิพากษาศาลภาค 7 มาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการบรรพชาสามเณร เนื่องในวโรกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถครบ 83 พรรษา มีพระครูภาวนาโชติคุณ เจ้าอาวาสวัดถ้ำสิงโตทอง ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดราชบุรี คณะผู้พิพากษา คณะผู้พิพากษาสมทบและแขกผู้มีเกียรติเข้าร่วมในพิธีเปิดโครงการ ท่านสุวรรณานิ่มพงศักดิ์ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดราชบุรีได้กล่าวรายงานว่า ด้วยศาลเยาวชนและครอบครัวได้จัดทำโครงการนี้ขึ้น เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดี เทิดพระเกียรติ และถวายเป็นพระราชกุศลแด่องค์สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ และเพื่อให้สถาบันศาสนาเข้ามามีส่วนร่วมในการแก้ไขฟื้นฟูสภาพจิตใจของเด็กและเยาวชน ซึ่งนับวันจะห่างเหินจากพุทธศาสนามากขึ้น ไม่ว่าจะด้วยสาเหตุมาจากสภาพครอบครัว สังคม หรือสภาพจิตใจของเด็กและเยาวชนเอง จะได้ตระหนักถึงความสำคัญและหลักคำสอนในพุทธศาสนา ซึ่งจะขัดเกลาจิตใจให้เด็กและเยาวชนรู้จักผิดชอบชั่วดีได้บ้าง ไม่มากก็น้อย จึงเห็นควรจัดให้มีโครงการบรรพชาสามเณรแก่เด็กและเยาวชน ซึ่งอยู่ระหว่างการฝึกและอบรมตามคำพิพากษา ให้ได้มีโอกาสได้ใกล้ชิด และสัมผัสกับหลักธรรมคำสอนในพุทธศาสนา เพื่อนำไปเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวกล่อมเกลาจิตใจที่ยังอ่อนวัยและขาดทักษะด้วยประสบการณ์ชีวิต อันจะส่งผลให้เด็กและเยาวชน ประพฤติปฏิบัติตนในทางที่ถูกที่ควร กลับตนเป็นพลเมืองดี เป็นเยาวชนที่ดีของครอบครัว ชุมชน สังคมและประเทศชาติ โดยจะจัดขึ้นในระหว่างวันที่ 4 ถึง 19 สิงหาคมนี้ โดยได้คัดกรองเด็กและเยาวชน จากศูนย์ฝึกและอบรมเด็กและเยาวชนเขต 2 จังหวัดราชบุรี เข้ารับการบรรพชาเป็นสามเณรจำนวน 36 คน ซึ่งในการประกอบพิธีได้รับความเมตตาจากพระครูภาวนาโชติคุณ เจ้าอาวาสวัดถ้ำสิงโตทอง เป็นพระอุปัชฌาย์และเป็นพระวิทยากร คอยอบรมสั่งสอน เพื่อเด็กและเยาวชนได้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมพื้นฐาน เกิดคุณธรรมจริยธรรมในจิตใจ โดยนำหลักธรรมที่ได้รับไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิต และสามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมได้อย่างมีความสุข